สวัสดีเช่นเคยนะคะ เจ๊ปุ๋ยก็ พามาเดินทางกันต่อค่ะ นี่ค่ะปุ๋ยก็เข้ามาถนน สาย A3 แล้วนะคะ เราก็จะเดินทางมา ถึง เมืองอีกเมืองหนึ่งของประเทศเยอรมันที่ เราจะต้อง ขับรถลอดผ่านอุโมงค์ไปนะคะ คือเมือง ถ้าเป็น ภาษาเยอรมันก็เป็นอัชชัฟเฟนบวกนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็น่าจะเป็นอัชชัฟเฟนเบิร์กประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเส้นทาง ที่ปุยจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ไปช้อปปิ้งค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเข้าอุโมงค์กันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะเป็นไง นี่แหละค่ะ อุโมงค์ถนนหนทาง ของเมืองเยอรมนีนะคะ อันนี้จะเป็น อุโมงค์แรกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผ่านมาแล้วค่ะ ผ่านมาเรื่อยๆค่ะทุกคนผ่านมาผ่านมา ค่ะถึงทางออกแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น ป้ายบอกเส้นทางต่างๆนะคะ ที่เราจะไป ของเส้นไหนนะคะ ต่อไปก็เป็นอุโมงค์ที่2ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ ขับรถกันไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางก็อยู่ประมาณ100 กิโลเมตร ประมาณนี้นะคะที่ปุยจะไปช้อปปิ้ง เราก็จะเดินทางกันประมาณ 45 นาที หรือถ้ารถติดก็ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่ออกมาจากอุโมงค์ที่2แล้วค่ะเพื่อนๆ เดินทางกันไปต่อชมวิวทิวทัศน์กันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะเป็นถนนหนทางของ ประเทศเยอรมนีนะคะทุกคน ก็จะ มีรถราบ้าง หนาบ้าง น้อยบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงของเมืองต่างๆนะคะ นี่ก็ผ่าน สะพานนะคะ สะพานเห็นรถไฟไหมคะ มีรถไฟด้วยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน